ถ้ามัน กระทบกับคนเจ็บปวด เพราะเห็นแก่ตัวมากเข้ามันก็เกิดความรู้ประเภทที่จะ จะจะดับทุกข์จะหนีออกจากทุกข์ ไอ้ความรู้มันก็เปลี่ยนไปเป็นประเภทโพธิ ถ้าเป็นกิเลสก็มาฝ่ายต่ำสำหรับจะเอาจะยึดถือจะจะเป็นทุกข์ ถ้าเป็นไปทางฝ่ายสูงก็เป็นโพธิสำหรับจะปลดเปลื้องความทุกข์ ความรู้สึกในใจ ของคนเรามันก็มีอยู่สองทางอย่างนี้ถ้ามาเป็นกิเลส ก็ได้ ได้สกปรก ได้ทำผิดได้เป็นทุกข์ ถ้าเป็นไปทางโพธิมันก็สะอาดสว่างไสว มีความรู้มีความเข้าใจถูกต้อง แล้วก็ทำไปได้ ในทางที่จะไม่ต้องเกิดทุกข์ ที่เรื่องที่ต้องบังคับก็คือบังคับอย่าให้มันเป็นกิเลส และบังคับให้มันเป็นโพธิ มีสติ รู้สึกตัวทันท่วงทีควบคุมไว้บังคับไว้ให้เป็นไปแต่ในฝ่ายโพธิ คือประกอบไปด้วยความรู้อันถูกต้องว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นถูกต้องแล้วก็ไม่เกิด ความผิดพลาดไม่คิดผิดไม่พูดผิดไม่ทำผิดแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์คือบังคับให้ไปทางโพธิ นี่บังคับไม่ให้เป็นไปทางกิเลส กระทั่งป้องกันไม่ให้เป็นไปทางกิเลส มันก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องเป็นทุกข์ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ลองบังคับดูเถอะว่าลองคิดดูเถอะว่าใครจะมาบังคับได้ ใครจะมาบังคับได้ คนอื่นใครจะมาบังคับได้ นอกจากตัวเอง ดังนั้นยังพูดว่าบังคับตัวเองดีกว่า ให้ผู้อื่นก็มาบังคับ ซึ่งมันไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลย นี่ขอให้เข้าใจว่าอย่างนี้ แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องต่ำๆเตี้ยๆเรื่องเป็นอยู่ประจำวันมีผู้บังคับบัญชา เราเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ก็เราบังคับตัวเองเสียดีกว่าที่จะให้ผู้บังคับบัญชาต้องมาไสหัวมาบังคับมาชี้นิ้วอะไรอย่างเงี้ย บังคับตัวเองจะดีกว่า คือสมัครทำหน้าที่เสียให้ถูกต้องโดยไม่ต้องมีผู้มาบังคับให้ทำ ถ้าต้องมีผู้มาบังคับให้ทำมันก็เป็นเรื่องของเด็กๆดังที่กล่าวแล้ว แต่ว่าเด็กที่ดีมันก็ไม่ต้องบังคับเหมือนกันนะ เด็กประเภทอาชาไนยก็ ก็เป็นคำเรียกกันว่าอาชาไนย มันรู้สึกได้ง่ายรู้สึกได้เร็วไม่ต้องเคี่ยนไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรมันก็ทำได้ ทุกอย่างแล้วแล้วทำได้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปเขาเรียกว่าอาชาไนย รู้ได้ด้วยตนเอง ครบถ้วนทั่วถึง แม้แต่ช้างหรือม้าหรือสัตว์บางชนิดก็เป็นอาชาไนยก็มี แต่ทำไมคนมันจะโง่ <laughs> ถึงกับไม่เป็นอาชาไนยกันเลย แล้วก็จะรู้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 เพิ่มขึ้นสังเกตดูก็รู้ว่าอะไร แล้วก็ไม่ต้องทำให้ผิดจนต้องถูกลงโทษ ผมสังเกตดูแม้แต่สุนัขและแมวบางตัวนะ มันก็มีลักษณะอาชาไนยในบางเรื่อง <laughs> ในบางเรื่อง ไม่ต้องเคี่ยนตีมันก็รู้ ไอ้คนก็ควรจะอาชาไนยกันมากกว่านั้น รู้เพิ่มขึ้นรู้เพิ่มขึ้นโดยเร็ว แล้วก็รู้จักเว้นในความชั่วขึ้นได้โดยตนเองรู้จักทำความดีขึ้นมาได้โดยตนเอง รู้จักดับทุกข์ให้สูงขึ้นไปให้ยิ่งขึ้นไปได้ด้วยตนเอง นี่มันเป็นอาชาไนย สามารถจะจูงนำตัวเองไปได้โดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ นี่อยู่ในคำที่พูดว่าบังคับตัวเอง ดีกว่าให้ผู้อื่นบังคับ ถ้าให้ผู้อื่นมาบังคับมันก็เท่ากับกิเลสของผู้อื่นโดยมาก ถ้าไม่ต้องการไม่ต้องบังคับกันมักจะเป็นกิเลสทั้งนั้นน้อยนักที่จะเป็นโพธิ มันก็กิเลสมาบังคับกิเลสมันก็ได้ต่อสู้กันนะ มันก็เลยขัดแย้งกันฟัดเหวี่ยงกัน ท่านเราก็อธิษฐานจิตว่าเราจะจัดการของเราเองไปอย่างถูกต้องโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ บังคับ ทางภายนอกมันก็เป็นทาสเขาเขาบังคับ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าเป็นทาสที่ฉลาดมันก็ไม่ต้องให้บังคับมันทำให้ถูกใจนายโดยไม่ต้องบังคับ มันก็ยังดี เรื่องนี้เป็นเรื่องทางจิตใจในส่วนลึกส่วนที่ยากที่ลึก มันก็ยิ่งมีอาการที่ว่า บังคับตัวเอง รู้สึกตัวเองรู้จักตัวเอง บังคับตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ควบคุมตัวเอง ก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็พอใจตัวเองเคารพตัวเองก็สบายนะฮะ ถ้ามันไปถึงเคารพตัวเองพอใจตัวเองได้ก็สบายแล้วนั่นนะ ขอให้ทุกคน เข้าใจเรื่องนี้ และใช้หลักเกณฑ์อันนี้อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งตาย หลักเกณฑ์อันนี้ใช้ได้จนกระทั่งตาย ขอให้สังเกตไว้ขอให้จำไว้ ขอให้ทำให้มากทำให้ดีทำให้สูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปในการบังคับตัวเอง เอาละทีนี้ก็เรียกได้พูดกันเรื่องหนึ่งแล้วว่า บังคับตัวเองดีกว่าให้ผู้อื่นบังคับ เราจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามันเป็นเรื่องสั้นๆ ก็จะพูดสำหรับผู้ที่มี หน้าที่การงานสัมพันธ์กันกับผู้อื่นดูแลปกครองควบคุมผู้อื่น เราจะพูดด้วยหัวข้อว่า มันต้องใช้กันทั้งพระเดชและพระคุณ การที่จะทำกับผู้ที่ โง่กว่าอ่อนกว่า อยู่ใต้บังคับบัญชาเราจะต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ แต่ต้องใช้ถูกต้องโดยหลักว่าโดยหลักว่า ใช้พระเดชด้วยเมตตา แล้วก็ใช้พระคุณด้วยปัญญา ในกรณีที่ต้องใช้พระเดชต้องใช้พระเดชคือบังคับบัญชาลงโทษอะไรก็ตามเนี่ย นี่ต้องใช้พระเดชใช่ไหมครับ ก็ต้องใช้แต่ขอให้ใช้ด้วยเมตตาเป็น เครื่องประจำอยู่ในใจ อ่ามันจะไม่เกิดเรื่องมันจะพอดีมันจะสำเร็จประโยชน์มันจะไม่บ้าไม่ไม่บันดาลโทสะ ไม่บ้าบิ่น จงใช้ประโยชน์พระเดชด้วยเมตตา แล้วก็ใช้พระคุณพระคุณคือค่าจ้างรางวัล ชมเชย เกลี้ยกล่อมอะไรต่างๆเรียกใช้พระคุณไม่ใช่อำนาจ ก็จงใช้ด้วยปัญญา ถ้าใช้ด้วยความโง่แล้วจะล้มเหลวเหมือนกันใช้ด้วยความโง่ก็จะล้มเหลว มันจะไม่ถูกเรื่องนะ มันก็จะทำให้เกิดการ โลเล เหลวแหลกขึ้นมา จึงต้องใคร่ครวญดูให้ดีว่าจะใช้ พระคุณความรัก นี้อย่างไร